หลายคนสอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับ realme Pad mini แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่แต่พกพาง่ายนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และก็ชาร์จไวด้วยและวันนี้ทาง droidsans ก็ได้เครื่องมาแล้วครับเดี๋ยวมาลองกันดูดีกว่าว่าเจ้า realme Pad mini เครื่องนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง realme Pad mini นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าอยู่ในไซส์ที่กำลังพกพาอยู่เพราะว่าผมยังสามารถถือมือเดียวได้นะครับแต่ถึงเวลาใช้งานก็คงต้องพึ่งอีกมือหนึ่งเหมือนกันเพราะว่านี่ก็จับเต็มไม้เต็มมือแล้วเหมือนกันซึ่งตัวหน้าจอก็มีขนาดอยู่ที่ 8.7 นิ้วนะครับความละเอียด WXGA+ ก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่กำลังพอเหมาะกับการพกพาคือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกับแท็บเล็ตไซส์ประมาณนี้ตัวเครื่องนะครับบางแค่ 7.6 มิลลิเมตรส่วนเรื่องของน้ำหนักนั้นอยู่ที่ 372 กรัมนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 6,400 มิลลิแอมป์นะครับคือจะบอกว่าเบาเลยไหมก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ด้วยความที่ว่าทาง realme เนี่ยต้องการจะออกแบบให้เจ้า realme Pad นั้นมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นก็เลยเลือกใช้วัสดุที่เป็นโลหะอลูมิเนียมอลลอยนะครับมาเป็นฝาหลังนั่นเองทำให้ความรู้สึกเวลาจับถือนะครับมันไม่รู้สึกก้องแก๊งนั่นเองเพราะว่าเป็นโลหะนะครับและเลือกใช้เทคนิคในการพ่นทรายนะครับในการทำสีสันลงไปที่บริเวณฝาหลังเพื่อให้ความรู้สึกเวลาจับและสัมผัสเนี่ยมันดีขึ้นและก็ลดรอยนิ้วมือนั่นเองครับแต่ก็จะมีส่วนด้านบนกับด้านล่างของฝาหลังครับที่จะใช้วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตสำหรับการใช้วางพวกเสาสัญญาณต่างๆนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับระบบ auto focus และก็ที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 นะครับ อันนี้ก็ไว้เสียบใช้งานร่วมกับเวลาโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เพราะ realme Pad mini นะครับรองรับการใช้งานครับใส่ซิมได้ เป็นแท็บเล็ตที่สามารถโทรออกรับสายได้ด้วยนะครับ ส่วนถัดจากช่องหูฟัง 3.5 ก็จะมีลำโพงครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เป็น speaker ในระหว่างการโทรศัพท์ด้วยเพราะว่าเจ้า realme Pad mini เนี่ยมันจะไม่มีตัวของ earpiece เราไม่สามารถจะยกมาแนบหูแบบนี้ได้ครับ อย่างที่บอกว่าต้องใช้ร่วมกับช่องหูฟัง 3.5 เป็น small talk ไปครับหรือไม่ก็ใช้เป็นบลูทูธก็ได้ ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีช่อง USB Type C อันนี้ก็เป็นช่องไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้นอกจากจะให้แบตเตอรี่มา 6,400 มิลลิแอมป์แล้วยังมาพร้อมกับการชาร์จไว 18 วัตต์ ซึ่งแถมตัวของหม้อแปลงมาในกล่องด้วยนะครับ ตำแหน่งของปุ่ม power นะครับอยู่บริเวณด้านข้างค่อนไปทางด้านบนนะครับของตัวเครื่องนิดหน่อย มีปุ่ม power ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียง ส่วนอีกฟากหนึ่งคือทางซ้ายของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวของถาดซิมครับ อันนี้ก็เป็น Hybrid Slot นะครับ ใส่ได้ 2 ซิม หรือจะเลือกเป็น 1 ซิมบวกกับ 1 Micro SD ก็ได้ ตัวหน้าจอขนาด 8.7 นิ้วนะครับ บนความละเอียด WXGA+ นั่นคือ 1348 คูณกับ 800 ต้องบอกว่าตอนครั้งแรกที่เปิดเครื่องมาครับเขาปรับการตั้งค่า UI เนี่ยมันเป็นขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดเลือกปรับการแสดงผลแบบสูงสุดนะครับให้ไอคอนต่างๆมันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมว่าจะเหมาะมากกว่า เพราะว่าเรื่องของความคมชัดไอคอนต่างๆ ก็ดูดีขึ้นด้วย ตัวค่าเริ่มต้นนะครับมันจะดูแบบเล็กเกินไป และทำให้ตัวไอคอนบางตัวมันดูแบบมีพิกเซลเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกปรับเป็นขนาดใหญ่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสเกลที่เหมาะกับเรื่องของ PPI และการแสดงผลบนหน้าจอขนาด 8 นิ้วตัวนี้ครับซึ่งขนาดตัวอักษรนะครับที่น่าจะพอดีและอ่านง่ายหน่อยก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับถ้าเกิดใครต้องการจะแบบต้องการตัวใหญ่เลยจะได้มองเห็นสบายๆก็สามารถเลือกปรับที่ขนาดใหญ่สุดได้เหมือนกันครับและในส่วนของมุมมองภาพนะครับ View Angle ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับลองขยับมุมซ้ายมุมขวา ก็ยังไม่เห็นว่ามีอาการเหลือบของตัวหน้าจอครับสีไม่ drop ลง การตอบสนองของตัวหน้าจอก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมกับการใช้งาน UI ต่างๆ ตัวชิปเซตนะครับเป็น Unisoc T616 นะครับมาพร้อมกับ RAM 4 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB โดยจะมีทั้งรุ่น RAM 3 ROM 32 กับตัว RAM 4 ROM 64 ครับ ซึ่งในมือผมตอนนี้ก็จะเป็นเครื่อง RAM 4 ROM 64 นะครับสำหรับตัว CPU นะครับก็ต้องบอกว่า Unisoc T616 เนี่ยในบ้านเราอาจจะเริ่มคุ้นชินมากขึ้นแล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่เคยผ่านตาหรือไม่คุ้นหูมาก่อน ถ้าเกิดจะลองเทียบคร่าวๆ แล้วก็เรื่องของคะแนน Benchmark AnTuTu เนี่ยประมาณ 200,000 นะครับ ถ้าเกิดจะลองเทียบเคียงกับตระกูลชิปจากค่ายอื่น ถ้าเป็น Snapdragon ก็จะประมาณพวก 600 ซีรีส์นะครับ ฝั่งของตัว Helio ก็จะเป็น G90 ซีรีส์นะครับ แต่จะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ถ้าไม่ทดสอบเรื่องของการใช้งานและการเล่นเกม อันนี้ต้องบอกว่าตรง Unisoc T616 เนี่ยก็สามารถใช้เล่น ROV นะครับ 60 เฟรมได้ เลือกปรับกราฟิกสูงได้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถบันทึกระหว่างการเล่นไปได้ด้วย โดยที่ frame rate ครับถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียว ถ้าเกิดเราเล่นอย่างเดียวไม่ได้มีการอัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะวิ่งที่ 60 นะครับ อาจจะมีขยับน้อยมากประมาณ 50 กลางๆ แต่ถ้าเกิดมีอัดหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ย จังหวะที่เข้า teamfight หนักๆหน่อยนะครับ บวกกันเยอะนิดนึง อาจตกมาประมาณ 50 ต้นๆได้ ส่วนเกมมาใหม่อย่าง Apex Legends นะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้สบายๆนะครับ ที่ค่ามาตรฐานแล้วก็เลือกอัดหน้าจอไปพร้อมกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งแท็บเล็ตที่ราคาไม่แพงเกินไปนักอยู่นะครับ แล้วก็จอไม่ได้ใหญ่มากพกพาง่ายเนี่ย เพื่อเอาให้ลูกๆหลานๆนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังสามารถใช้พวกเล่นเกมฮิตกันในบ้านเราได้นะครับ จะเป็น PUBG Free Fire ไม่มีปัญหาครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate.
แต่ถ้าเกิดซื้อแท็บเล็ตไปแล้วเนี่ยจะเอาไปให้เด็กๆเล่นเกมอย่างเดียวคงไม่เหมาะใช่ไหมครับ ตัวนี้ยังมีส่วนของโหมดครับ Kid Space ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์จากทาง Google โดยตรงนะครับ ที่ต้องการให้แท็บเล็ตนะครับมันสามารถควบคุมการใช้งานของเด็กๆได้โดยผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าตัว Kid Space นั้นเราสามารถจะเลือกเปิดใช้งานให้เป็นโปรไฟล์ของเด็กได้เลยทำการล็อกเรื่องของแอปพลิเคชันที่จะเปิดใช้งานได้ และก็การโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าเกมเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใครกังวลเรื่องของการเอาไปใช้งานนานๆ แบบต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้สามารถล็อกเวลาในการใช้งานในแต่ละแอปได้ด้วยนะครับ และก็ยังมีส่วนของตัว reading mode ครับที่เข้ามาช่วยเสริม โดยมีทั้งโหมดถนอมสายตาลดแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็ reading mode ที่มีการปรับตัวหน้าจอให้เป็นสีแบบขาวดำหรือโมโนโครมนะครับพอว่าเปิดมาแล้วหาไม่เจอนี่ reading mode อยู่ไหน เราสามารถกดที่ตัวดินสอนะครับ แล้วก็มาเลื่อนหาครับตรงนี้ โหมดการอ่านแล้วก็ลากขึ้นมาปุ๊บเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ข้างๆโหมด ถนอมสายตาก็ได้ มันจะได้แบบเทียบกันได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับมาครับ ถ้าเกิดลองเทียบกันโหมดถนอมสายตาลดแสงสีฟ้า ซึ่งถ้าเกิดเปิดโหมดนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมจอมันเหลืองครับ เพราะว่ามีการลดแสงสีฟ้าจากการแสดงผลออกไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดลองเทียบกับโหมดการอ่านครับ ตัวนี้จะปรับตัวของหน้าจอให้เป็นแบบโมโนโครมขาวดำไปเลย ส่วนเรื่องของ Entertainment ครับ ไม่ได้มีแค่การเล่นเกมอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เราก็มีการเสพคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านพวกบริการอย่างเช่น YouTube Streaming Netflix นะครับ realme Pad mini ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ เปิดเสียงให้กระหึ่มสะใจได้ แล้วก็ยังมีตัวของ Adaptive Surround นะครับ ช่วยปรับจูนให้เสียงมีมิติมากขึ้น ในระหว่างการรับชมด้วย ส่วนของหน้าตา UI และการใช้งานครับ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยคล้ายฝั่ง realme หรือเปล่า เป็น realme UI ไหม เพราะมันดูคล้าย Pure Android มาก ๆ อันนี้ก็ต้องบอกว่า realme UI Pad เนี่ยยังไม่มีการไปปรับแต่งเรื่องของประสบการณ์การใช้งานบนตัวแท็บเล็ตสักเท่าไหร่นักนะครับ เราก็เลยจะเห็นความเรียบง่ายนะครับในการใช้งานเกือบๆจะ Pure Android ก็ว่าได้นะครับ แต่จะมีการใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์ของฝั่ง realme เข้าไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการแบ่งหน้าจอ การเปิดแอป Multi Window เนี่ย อย่างเช่นนะครับอาจจะเป็นGoogle Map นะแบ่งครึ่งกับแอปโทรศัพท์ก็ได้แบบนี้ นี่นะครับพลิกจอปุ๊บ ก็จะหมุนมาเป็นแนวนอนแบ่งเป็นซ้ายขวานะครับใครที่คุ้นชินกับการใช้งานพวก gesture เช่นการใช้ 3 นิ้วลากลงเพื่อแคปหน้าจอ หรือว่าเปิดแอปขึ้นมาแล้วใช้ 3 นิ้วลากเพื่อแบ่งหน้าจอเนี่ยอันนี้จะไม่มีมาให้นะครับเช่นเดียวกันกับตอนที่เราเล่นเกมให้ดูนะครับจะเห็นว่ามันจะขาดตัวของ game mode หรือว่าการปรับตั้งค่าพวก Toolbar ด้านข้างในการเปิดใช้งาน shortcut เนี่ยก็จะไม่มีด้วยนะครับและจากหน้าจอก็ต้องเลือกใช้อัดหน้าจอจากตัวของ shortcut แบบนี้แทนมาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับตัวกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลนะครับผมมาพร้อมกับ auto focus ส่วนกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับผมความละเอียด 5 ล้านพิกเซลซึ่งระยะของกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากนักนะครับถ้าเกิดจะมีใช้งานกับพวกการประชุมนะครับจะเป็น meeting เป็นซูมอะไรก็ตามเนี่ยตัวระยะกล้องเมื่อเปิดวิดีโอแล้วเนี่ยมันจะมีการ crop เข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยก็เห็นแต่หน้าเราเป็นหลักอยู่แล้วไม่เห็นวิวข้างๆเท่าไหร่ส่วนฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับก็จะมีการใช้งานหลักๆอย่างเช่นการถ่ายภาพโหมด auto HDR นะครับการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพ portrait นะครับแล้วก็มีพวกฟิลเตอร์สีให้ใช้งานด้วยนะครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ realme Pad mini นะครับก็แบตความจุ 6,400 มิลลิแอมป์ในการใช้งานทั่วไปครับใส่ซิมด้วยเนี่ยถือใช้งานได้ทั้งวันนะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแหละส่วนการดู YouTube นะครับจากผลการ test ของทาง realme เขาบอกว่าประมาณ 12 ชั่วโมงแต่เอาจริงแล้วเวลาเราดูเนี่ยอาจจะมีทำการปรับความสว่างกับเรื่องของเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนนะครับที่มีการใช้งานหนักมากๆจนแบตเตอรี่มันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวของ realme Pad mini ยังรองรับการชาร์จไฟที่ 18 วัตต์ด้วยตัวนี้แถมให้ในกล่องเลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าอุปกรณ์ในกล่องของ realme Pad mini นั้นจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับก็มีตัวของหม้อแปลงนะครับ 18 วัตต์นะครับมาให้เลยแล้วก็สายชาร์จที่เป็น Type A กับ Type C นะครับแบบนี้ในกล่องนี้นะครับที่เราได้มาทดสอบเนี่ยมันจะไม่มีตัวของฟิล์มกับตัวเคสมาให้นะครับอันนี้ไม่ชัวร์ว่าตอนที่เขาขายเนี่ยโปรโมชั่นจะมีพวกนี้แถมให้ด้วยหรือเปล่า โดยรวมก็ถือว่า realme Pad mini ครับเป็นแท็บเล็ตขนาดกำลังพกพาตัวหนึ่งที่สเปคนะครับกับราคาค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าเปิดมาราคา 5,999 บาทใครจะไปจัดก็ฝากสังเกตก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า realme Pad mini เนี่ยมีวางขายทั้งเวอร์ชันที่เป็น Wi-Fi แล้วก็เวอร์ชันใส่ซิม LTE นะครับและถือว่าจัดมาให้ครบนะครับทั้งเรื่องของการใส่ซิมรองรับ LTE 4G นะครับพร้อมกับสามารถโทรเข้าออกรับสายได้ด้วยอาจจะขาดไปแค่เรื่องของตัว earpiece ก็คือเราไม่สามารถจะยกแนบหูแบบนี้ได้ถ้าเกิดไม่ได้มีการใช้ตัวของ small talk ผ่านช่องหูฟัง 3.5 หรือว่าเป็น Bluetooth นะครับเวลาคุยก็ทุกคนจะได้ยินเสียงเราคุยกับคนอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเหมือนเป็นการเปิด speaker ไปด้วยนั่นเองเรื่องการเล่นเกมก็ยังสามารถเปิด frame rate สูงได้นะครับกับเกมฮิตในบ้านเรา ระบบเสียงสเตอริโอก็เสียงดังสะใจนะครับ และนี่ก็คือ realme Pad mini นะครับผมที่เราได้มาทดสอบกันในวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ